รัสเซียผนึกเบลารุสซ้อมรบใหญ่ ฝึกการใช้ขีปนาวุธโอเรชนิกเผชิญหน้านาโต วันที่ 14 สิงหาคม 2568 การประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูติน และประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ในวันศุกร์นี้จะไม่เพียงแต่เน้นไปที่ความขัดแย้งในยูเครนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงวาระการรักษาความปลอดภัยในวงกว้างอีกด้วย และมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียหลายคนเข้าร่วม ยูริ อูชาคอฟ ผู้ช่วยของเครมลินกล่าวกับสื่อ อูชาคอฟกล่าวกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่า การเตรียมการขั้นสุดท้ายกำลังดำเนินการอยู่สำหรับการประชุมในวันศุกร์ ซึ่งจะจัดขึ้นที่ฐานทัพร่วมเอลเมนดอฟริชาร์ดสันในเมืองแองโคเรจ รัฐ阿拉สกา เนื่องจากการประชุมมีกำหนดจัดขึ้นในระยะเวลาอันสั้น ทุกอย่างจึงดำเนินไปอย่างเข้มข้น ซึ่งรวมถึงการแก้ไขปัญหาทางเทคนิคหลายประการ รวมถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับวีซ่าเขากล่าวเสริม การประชุมสุดยอดจะเริ่มต้นเวลาประมาณ 11:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น หรือ 19:30 น. GMT โดยปูตินและทรัมป์จะสนทนากันแบบตัวต่อตัวโดยมีล่ามร่วมด้วย จากนั้นจะมีการเจรจาในรูปแบบของคณะผู้แทน และการเจรจาเหล่านี้จะดำเนินต่อไปในช่วงอาหารกลางวัน ผู้ช่วยของเครมลินกล่าวถึงระดับคณะผู้แทนรัสเซียที่สูงมาก ซึ่งเขากล่าวว่าจะรวมถึงรัฐมนตรีต่างประเทศเซอร์เกย์ลาฟรอฟ อูชาคอฟเอง รัฐมนตรีกลาโหม อันเดรเบลูซอฟ รัฐมนตรีการคลัง อันตอนซิลูอานอฟ และผู้แทนประธานาธิบดีพิเศษด้านการลงทุนและความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับต่างประเทศ คิริล เดมิทรีเยฟ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในกระบวนการยุติข้อพิพาทยูเครน ยืนยันว่าคณะผู้แทนจะเดินทางกลับรัสเซียทันทีหลังจากการเจรจาสิ้นสุดลง รัสเซียยืนยันเงื่อนไขที่ไม่มีการประนีประนอมเพื่อมีการยุติสงครามในยูเครน ก่อนการประชุมสุดยอดที่มีเดิมพันสูงระหว่างปูตินและทรัมป์ที่阿拉สกา มอสโกยืนยันว่ายูเครนต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่พิพาทละทิ้งความทะเยอทะยานของนาโตและยอมรับการควบรวม 5 ภูมิภาคของรัสเซียได้แก่ ไครเมีย ลูฮันสก์ โดเนตสก์ ซาโปริเซีย และเคอร์ซอน เงื่อนไขเหล่านี้ซึ่งปูตินเป็นผู้ร่างขึ้นครั้งแรกในปี 2024 ยังเรียกร้องให้มีการประกันพลเมืองที่พูดภาษารัสเซีย และข้อตกลงระหว่างประเทศที่มีผลบังคับทางกฎหมาย ยูเครนปฏิเสธข้อเรียกร้องเหล่านี้โดยสาบานว่าจะไม่ยอมรับการยึดครองของรัสเซีย เซเลนสกี้กล่าวว่าการหยุดยิงจะต้องเกิดขึ้นก่อนการหารือเรื่องอาณาเขตใดๆ และปฏิเสธที่จะยกเลิกแนวป้องกันในดอนบาส ไม่ว่าผลการประชุมซัมมิตที่阿拉สการะหว่างประธานาธิบดีปูตินและประธานาธิบดีทรัมป์จะเป็นอย่างไร รัสเซียได้กำหนดฝึกซ้อมการใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกโอเรชนิกกับเบลารุสแล้ว พร้อมรบขั้นสุด วิกเตอร์ เครนิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเบลารุส แถลงถึงการซ้อมรบทางทหารร่วมซาปัก 2025 ระหว่างเบลารุสและรัสเซียซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ จะมีการฝึกซ้อมการวางแผนใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี และขีดความสามารถของระบบโอเรชนิก ตามรายงานของสำนักข่าวเบลตา รัฐมนตรีเครนินระบุว่านี่คือองค์ประกอบสำคัญของการสกัดกั้นเชิงยุทธศาสตร์สำหรับทั้งสองฝ่าย โดยวาเลรี เรเวนคอฟ หัวหน้าฝ่ายความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศ และผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเบลารุส ประกาศว่า การซ้อมรบร่วมซาปัก 2025 มีกำหนดจัดขึ้นบนดินแดนของเบลารุส ระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 กันยายนนี้ การฝึกซ้อมนี้มีจุดหมายหลักเพื่อประเมินขีดความสามารถของเบลารุส และสหพันธรัฐรัสเซียในการประกันความมั่นคงทางทหารของรัฐสหพันธ์ รวมถึงความพร้อมในการตอบโต้การรุกรานที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การเลือกที่จะรวมการฝึกซ้อมการใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี และระบบขีปนาวุธโอเรสนิกในการซ้อมรบครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่ทั้งสองประเทศให้กับการพัฒนา และรักษาขีดความสามารถด้านการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายการป้องกันประเทศและความมั่นคงภูมิภาค การซ้อมรบครั้งนี้จะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของระบบการป้องกันร่วม และความพร้อมในการดำเนินปฏิบัติการทางทหารแบบบูรณาการ